สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเมื่อวานนี้ของเรามาแค่รอบเดียวนะครับพี่ๆลาวสตาร์นั้นหลุดเนาะมาแค่ ในรอบ VIP นะครับก็คือ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับผม ลาวสตาร์ผมให้ สาม กับ เก้า ไปนะครับผลที่ออก หกเจ็ดสองศูนย์สอง นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับผลที่ออก แปดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับของเราให้ หนึ่ง กับ เจ็ด ของเรามา หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับใครวิ่ง หนึ่ง แล้ว หนึ่ง ไปรูดนะครับก็เข้าไปที่ สี่หนึ่ง เนาะเจ็ดไม่มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมขอฝากบ้านเสี่ยงโชคนะครับไว้นะครับในอ้อมใจพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผมเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับ ของเรานะครับรอบแรกผมให้วิ่งไปที่หนึ่ง สายรูดผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับสำหรับลาวสตาร์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับผลออกสี่ทุ่มตรงนะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับสำหรับลาวสตาร์ VIP เนาะ ในค่ำคืนนี้ผมได้นะครับก็คือเก้า สายรูดให้ไปที่เลขห้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ นะครับผม สามตัวผมให้ไปที่เก้าห้าหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ เนาะพี่ๆขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับกราบสวัสดีครับ